คือ วันนี้เนี่ย มี plan ว่าจะไปดูรถคันหนึ่งครับ ถ้าคลิปนี้ได้ออกแสดงว่าเราจะได้รถคันนั้นนะครับ เราต้องเกริ่นก่อนว่าผมมีโปรเจกต์รถอยู่คันหนึ่งเรียกว่า Honda Jazz ครับ ขอพูดหน่อยแล้วกัน ไหนๆกำไรก็อยู่ด้วย Honda Jazz ครับ ที่ผมว่าผมทำนิดเดียวจะไว้ใช้พอดีขายแล้วครับน้องๆ ขายแล้วครับพี่ๆ ขายแล้วครับแฟนคลับครับ ขายแล้วไม่ขาดทุนนะครับคันนี้นะครับ
เดี๋ยวกำลังจะไปจุดประทัดถวายไอ้ไข่นะคะ
<laughs> บนไว้เหรอ
ใช่
ขายไม่ขาดทุนนะฮะ เป็นรถคันแรกที่ทำโปรเจกต์แล้วไม่ขาดทุนนะครับ มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าพี่แพนนะครับ เขาก็เห็นในความเหน็ดเหนื่อยของเรา
อืม
ซื้อแจ๊สผมไปในราคา แปดแสน กว่า แปดแสน กว่าในที่นี้ก็คือมีเบรก Endless Monoblock มีล้อ อาร์ อี สามสิบ แท้ แล้วก็ทำเป็นฟิต อาร์ เอส สิบ Anniversary ทั้งคันเบิกใหม่ทุกชิ้นอะไรเบิกทุกชิ้นนงน็อตเบิกพับพกพลาสตงพลาสติก คิ้วยงคิ้วยางเบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ก็ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันแพงนะ แต่เหมือนกับว่าถ้าทำแล้วอ่ะลูกค้าเข้าใจ ใครจะว่าแพงผมไม่สน ลูกค้าผมซื้อแสดงว่าเขาเข้าใจผมแคร์แค่คนคนนั้นพอครับ
อือฮะ
ก็วันนี้ก็เลยมีโปรเจกต์คันที่สองเป็นคันเนี้ยรถรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Honda CRZ ซึ่งคันนี้เป็นคันที่สามแล้วที่ผมจะได้ครอบครองถ้าคันนี้จบนะ คันแรกเนี่ยที่ผมได้มาเป็น CRZ เกียร์ธรรมดา Supercharge ชุดแต่ง Mugen สีส้มนะครับ คันที่สองเป็นสีขาวรถบ้านเราเดิมๆนะครับ ส่วนคันนี้ที่ผมอยากได้คือหนึ่งเป็นหลังคาแก้ว
อือฮึ
สองเป็นรถนอก แล้วก็มีล้อ Mugen มาแล้ว มีโช้ค Tein มาแล้วนะครับก็อยากจะมาสานต่อโปรเจกต์นี้โดยการใส่ part Mugen เหมือนเดิมเหมือนคันส้มแหละแต่อยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองครับ แต่กำลังคิดอยู่ว่ายังไงต้องไปขอดูตัวรถก่อนนะครับ แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่กำลังจะถ่ายก็หาข้อมูลอยู่นะครับ ว่าตัวเจ้าเนี่ยมันมีกี่แบบยังไงนะฮะ หน้าตาที่ผมจะได้ก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ครับ Mugen ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเท่าไหร่ฮะ ก็ไลน์ไปหา inbox ไปหา Indie Shop นะครับ Indie Shop บอกว่ามาเลยสีเหลืองเขาเพิ่งได้มาเมื่อวานเหมือนกันสีเหลืองเนี่ย ที่ญี่ปุ่นนะครับ เราก็เลยบอกว่ามีชุดแต่งอย่างนี้ไหม เขามีอยู่ ก็ถ้าจบรถวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ Indie Shop นะครับ ยังไม่พอนะฮะ เรายังมีดีลเรื่องสีไว้นะครับดีลเรื่องสีไว้นี่ครับ น้าแจ่มแรมจุงเบยครับ ก็ดีลเรื่องสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันรถคันนี้นะฮะ เป็นของรุ่นพี่ครับ ชื่อว่าพี่แป๊ะ พี่เป๊ะลงแป๊ะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ พี่เป๊ะลงโป๊ะนะฮะ หลายๆคนจะรู้จักในวงการรถซิ่ง ถ้าอ่านชื่อผิดอย่าโกรธกันนะพี่นะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เฮียครับอู่ลิมกาลาดครับ โอ๊ตลิมกาลาดนะครับเฮียโอ๊ตนะครับ รถคันนี้เนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนมันเป็น CRZ ที่เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินผสมด้วยไฮบริดครับ ผมก่อนหน้านี้ผมก็กลัวไฮบริดนะ แต่วันนี้ผมเพิ่งคุยกับ คิว ซี พี่เก่งไปว่า กูไม่กลัวแล้ว กูโดนไปเยอะแล้ว มีหลายสำนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอู่หลายๆอู่ที่พอซ่อมได้เราก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้วพอดีได้คุยกับอินดี้อินดี้ช็อปเนี่ยเขามีหัวตัด CRZ เนี่ยเยอะมาก ก็เลยไม่กลัวมีแบตมีอะไรสำรองอยู่แล้วหาเอาเวลาไปหาเงินมาซ่อมมันก็พอแล้ว
ก็ไม่ถามพี่แชมป์หน่อยดิคือไอ้คำว่าหัวตัดคนเขาสงสัยมากๆเลยว่ามันตัดมาไอ้ไอ้หัวตัดอันเนี้ยมันหมายความว่ารถที่มันมาจากหัวแต่หัวหรือรถมันเป็นอะไรมาเหรอ
อย่างนี้มันมาเป็นอะไหล่ตัดครึ่งครับตอนนี้กฎหมายบ้านเราไม่สามารถนำรถเข้าได้ทั้งคันหรือโครงรถได้ทั้งคันต้องตัดครึ่งมา ใช่เขาก็เลยตัดมาเป็นอะไหล่เสียภาษีเป็นอะไหล่ครับ
อ๋อ อ๋อก็เหมือนกับว่ารถปกติเนี่ยแหละแล้วก็ตัดครึ่งมาแล้วก็เอาเข้ามาไว้เปลี่ยนอะไหล่ spare อย่างนั้นใช่ไหมเขาก็เลยเรียกว่าหัวตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางไปครับนัดไว้ห้าโมงครับสไตล์แชมป์สามร้อยครับตอนนี้ห้าโมงครับอยู่ครึ่งทางครับ
น่าภูมิใจไหมเนี่ยทุกคนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกำลังสองจิตสองใจนะว่าผมจะเปลี่ยนสีดีหรือไม่เปลี่ยนสีดีครับแต่อยากทำเป็นโปรเจกต์อ่ะมันไม่มีใครทำอ่ะ CRZ สีเหลืองคันเดียวในไทยเลยนะเว้ยเฮ้ยไม่มีใครเอากับกูด้วยเลย <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันฮะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าถ้าเกิดรถสวยแล้วเนี่ยความชิบหายจะบังเกิดมูลค่าเท่าไหร่
อ่ะเราหันไปถามคนขับรถหน่อยคนขับรถครับทำไมผมถึงเอาคุณมาครับ
เอามาดูรถ
มาดูรถ
ครับ
เขาพา
เพราะอะไรครับ
เพราะกลัวว่าถ้าเฮียไปคนเดียวเนี่ยยังไงเฮียต้องซื้อแน่ใช่ครับเลยแล้วเอาผมมาด้วยป้องกันไว้ก่อนเผื่อพลาด
ครับ เพราะว่า
<laughs>
คนอยากได้อ่ะดูเฮียอะไรก็สวยครับ นะฮะคือคนอยากได้อ่ะโอ้นิดหน่อยพี่เก่งพี่เก่งเขาก็จะเตือนผมว่าเฮ้ยเฮียเป็นแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะพี่เก่งเลยวันนี้รับหน้าที่อาสามาเป็นคนขับรถดูรถให้ผมด้วยวันนี้นะฮะรับทุกแผนกครับรับจบทุกแผนกก็รถสวยๆก็มาจากคนนี้ด้วยนะฮะคนนี้ด้วยก็คอยห้ามตลอดเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันดีกว่าเก่งบอกวิธีดูรถหน่อยดิเวลาดูรถแล้วดูอะไรบ้าง
ดูรถเหรอ มีดูตะเข็บรอยต่อสีช่วงเอ่อสัน
อืม
แล้วก็พวกเมคอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆ มีแค่นี้
ส่วนสำคัญที่สุดนะฮะบอกเลยฮะ ความเสี่ยง สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าคุณมีความเสี่ยงไปใจคุณไปครึ่งหนึ่งนะฮะเหมือนลูกค้ามาสามร้อยอะความเสี่ยงไปครึ่งหนึ่งก็โดนมาเราก็กล่อมสลับเลยเป่าหูเพี้ยงหลับครับอ๋อเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าว่าไปถึงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตแอบถ่ายหน่อยแล้วกันนะฮะ ไป เรียบร้อยฮะโรงเรียนสามร้อยกะลาดครับขอบคุณพี่เตะเลยนะฮะเพราะว่า ส่งมอบรถคันนี้ให้นะครับก็เมื่อกี้อาจจะต่อราคาไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องไปเก็บงานเก็บรายละเอียดนะฮะก็เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวรอไปชมที่โชว์รูมแล้วกันว่า step แรกโปรเจกต์แรกเราจะทำอะไรต่อครับ หลังจากที่ขับกลับมาเมื่อวานครับวันนี้ก็เช็ดล้างก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายครับผมมีนัดกับร้าน Indie Shop ครับจะเอารถคันนี้เนี่ยขับเข้าไปดูว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างมีอะไรที่ต้องซ่อมบ้างมีอะไรที่ต้องใส่เพิ่มบ้างนะครับก็เบื้องต้นเมื่อวานได้มาก็ขับขี่ดีครับแล้วก็เรื่องระบบไฟต่างๆไม่มีโชว์รถสภาพดีช่วงหน้าไม่มีหอนครับแต่มีแบบข้างหน้านิดนึงนะครับเรามาดูโดยรอบแล้วกันครับก็เดิมๆมาแบบนี้เลยแห้งๆตอนแรกว่าจะเปลี่ยนสีครับจะเปลี่ยนสีดีไหมอะรถมันโคตรเดิมเลยอะ แล้วก็คันนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นแท้นะครับได้หลังคาแก้วรถที่ผมหาเนี่ยตอนแรกคือมันจะมีรถบ้านเราบ้านเราเนี่ยประกอบนอกเหมือนกันไม่ได้ประกอบไทยนะแต่เป็น option ไม่มีหลังคาแก้วครับแต่ผมหาเป็นรถนำเข้านำเข้าจะเป็นหลังคาแก้วแบบนี้ครับจะหายากกว่าปกติสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ก็ลองไปศึกษาดูครับมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมสัมผัสคันนี้เป็นคันที่สามแต่ก็ไม่ได้รู้ลึกเลยนะครับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยเดี๋ยวจะไปร้าน Indie Shop แล้วเดี๋ยวผมจะไปถามเขาแล้วกันว่าของแต่งรุ่นนี้มีอะไรบ้างแล้วแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างแบบเจาะลึกเลยนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วเป็นสาวก Honda จะรู้จักร้านนี้ดีฮะ Indie Shop ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างรถอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายครับ ก็ระหว่างที่รอพี่ตา Indie Shop นะฮะหาอะไรอยู่ก็เมื่อกี้ได้พูดคุยกันเบื้องต้นแล้วก็เอารถออกไปลองมาแล้วนะฮะก็พบปัญหาในเรื่องช่วงล่างในเรื่อง rack นะฮะแล้วก็เรื่องของต่างๆก็ได้ปรึกษาทางพี่ตาแล้วพี่ตาบอกเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดูของก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูของว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ CRZ นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเอารถคันนี้มา service อีกทีหนึ่งแต่ผมอยากจะถามพี่ตานิดนึงว่าทำไมถึงมีอะไหล่ CRZ เยอะจังแล้วทำไมคนเล่นเยอะขนาดนั้นเลยครับแล้วราคาทิศทางในการที่จะซื้อรถรุ่นนี้มาเล่นแล้วอะไหล่มันจะแพงไหมเดี๋ยวเราไปถามกันครับตาดีฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้ไปลองแล้วเป็นไงบ้างพี่รถผม
อ๋อพบว่ามันรถมันก็โอเคนะแต่ว่ามันมีช่วงล่าง rack ดังหน่อยมี rack ดังอย่างอื่นมันก็โอเคแต่ท่อดังไปนิดนึงท่อดังไปนิดนึง
ครับ แล้วอะไหล่มันมีเยอะไหมพี่
ว่าไหล CRZ ผมว่าผมมีเยอะมากเลยนะผมสั่งมาเรื่อยๆเลยครับ
ทำไมถึงต้องมีเยอะด้วยพี่ผมมองว่ามันน่าจะมีรถไม่กี่คันทำไมพี่ถึงสั่งมาเยอะเพราะอะไร
ผมพอมีลูกค้าอยู่ในมือกลุ่มหนึ่ง
ครับ
คือเราปกติเราก็นำเข้าอยู่แล้วอะไรรถญี่ปุ่นเนี่ยมือสองเนี่ยแล้วพอ
ครับ
CRZ เนี่ยลูกค้าเขาไปหาที่อื่นเขาบอกเขาหาไม่ได้เขาหาไม่ได้ช่วยทำมาขายให้เขาหน่อยเราก็เริ่มทำมาพอเราทำมาเรื่อยๆปุ๊บเราก็สั่งมาเออเราดูว่าเอ้ยรถมันราคาไม่ได้แพงมากอะไรมันก็ไม่ได้แพงมากลูกค้าหรือคือถ้าไม่ไปเบิกใหม่บอกเลยว่าเขาบอกว่าราคาเขาเขาไม่ไหวอ๋อราคามันแพงจริงพอมือสองเนี่ยสมมติของเบิกห้างชิ้นหนึ่งสองหมื่น
ครับ ไม่ไหว ครับ
มือสองห้าพันลูกค้า happy นะ
มันหายไปเยอะใช่ครับ
ลูกค้า happy นะผมบอกเลย CRZ นี่ถ้าผมว่าใครจะเล่น Honda ที่แบบดูเก๋ๆรถเก๋ๆผมว่าน่าเล่นนะครับ
ชั่วโมงนี้ราคาดีผมบอกเลยว่าราคามันดีด้วยครับ
ใช้คำว่าราคาซื้อได้นะราคามัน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 ไม่แพงแล้วนะมัน
ตอนนั้นรถใหม่ประมาณเท่าไหร่
รถใหม่ล้านกว่านะ
ครับ
CRZ ล้านกว่านะพี่
ถ้าผมจำไม่ผิดนะล็อตสุดท้ายน่าล้านเก้าเก้า
ประมาณนั้นครับ
ล็อตแรกๆน่าสองล้านกลาง
ใช่
ถ้าเป็นรถตัวนอกที่เป็นหลังคาแก้วก็จะแพงกว่าหน่อยนึงเพราะออกถ้าตามสูตร
ใช่
อี อาร์ จี อะไรพวกเนี้ยครับ
เพราะว่าเมื่อประมาณสี่ปีก่อนผมยังดูมือสองยังล้านนะ
ล้านกว่า
อ่ามือสองล้านนะทรงมันแบบ ผมว่า CRZ ทรงมันน่ารักนะมันแบบ
สวยสวยทรงมันดูดีอ่ะมันดูดูไม่ขี้เหร่อ่ะมันดูเก๋ดี
อ่าผมว่า ครับ
แล้วเรื่องอะไหล่พี่คือหลายๆคนคือผมพูดเสมอสำหรับคนที่เล่นรถไฮบริดต้องระวังเรื่องแบตเตอรี่เรื่องของเนี่ยเออ
กลัว บางคนก็กลัวใช่ไหม
แพงไหม
ผมบอกเลยอะไหล่ CRZ ถูกมากครับแบตเนี่ยถึงแม้ว่าสมมุติใครกลัวแบตพังถ้าคนแบบมีกำลังโอเคคุณอยากได้แบตใหม่คุณก็ต้องเบิกห้างแต่ผมบอกแล้วว่าเบิกห้างมันก็รวมแสนไหม
น่าจะนะผมไม่รู้ไม่เคยเช็ค
แปดหมื่นเริ่มแสนผมว่าประมาณนี้นะมือสองเนี่ยลูกหนึ่งสภาพดีๆหมื่นกว่าบาทเอาถ้าปีใหม่ๆเลยสองหมื่นกว่าบาทผมบอกเลยว่าคุ้ม
เอาณปัจจุบันนะนี่คือราคาณปัจจุบันนะ
ราคานะวันนี้ผมบอกเลยซื้อได้ครับราคาตอนนี้เล่นได้แล้วแล้วราคาคิดว่าอยู่ประมาณนี้อีกอีกสักช่วงเวลาหนึ่งครับผมว่าญี่ปุ่นยังมีค่อนข้างเยอะครับแต่ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นตัวอย่างที่ผมบอกตัว
อืม ครับ
แซด เอฟ สอง ตัว Final นะตัวคือเป็นไฟแอล
มันจะแพงขึ้นไปหน่อย
อี ดีตัวนั้นแพงอ่าตัวสุดท้ายของเขาตัวนั้นแพงเป็นไฟหน้า
ตัวสุดท้าย
แอล อี ดี ตัวนั้นแพงเลยรถราคายังแพง
ตอนนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะพี่เบลเลยนะ
อ่าจริงๆมันจะมีรุ่นสุดท้ายเลยเป็น Final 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 Label มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงๆอ่ะมันจะมีก่อนไฟที่จะเขียนว่า
ครับ
Final Label เนี่ยมันจะมีว่าเป็นรุ่น แซด เอฟ สอง เอ็ม ซี ถ้าถ้าญี่ปุ่นเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับน่าจะถึง สองพันสิบเก้า คือเป็นตัวสุดท้ายเป็นไฟหน้า แอล อี ดี กันชนหน้าหลังเปลี่ยนใหม่แต่รุ่นนั้นจะไม่มีหลังคาแก้วรุ่นนั้นจะเป็นถ้าท็อปสุดของเขาจะเป็นหลังคาดำแต่ได้ไฟ แอล อี ดี อะไร และเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับรุ่นนั้นรุ่นนั้นคือ
อืม ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าอยากได้ตัวนั้นเป็นอะไรมาพี่
ถ้าตัวนั้นย่อยผมว่าต้องมีประมาณ สามสี่ แสน
อาตีว่าสี่แสนบวกลบ
ผมว่า สามสี่แสน
อยู่ที่ค่าเงินอยู่ที่ราคาประมูลด้วย
ใช่ใช่อยู่ที่ราคาประมูลถ้าประมูลได้ถูกเราก็ฟุกฟุกไปเลยถูกเลย
ครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้พี่ถ้าเป็นตัวนี้เครื่องเกียร์แพงไหม
เครื่องตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทเกียร์หมื่นกว่าบาท
ณวันนี้นะณวันนี้นะ
เอานะวันนี้ยังถูกมากผมบอกเลยขายได้ถูกๆเลย
เออ
CRZ มันต้นทุนเราอะไรที่ต้นทุนเราไม่แพงเราก็จะขายไม่แพงครับเราขายตามต้นทุนเลยนะวันนี้ของมันของมันไม่แพงจริงๆอะของมันเล่นได้เลยอะผมบอกเลย
ถ้าวันนี้ผมจะซื้อ spare เลยคันหนึ่งเลยที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่
โอ้แสนกว่าบาทคันนึงครับ
เห็นปะแสนกว่าบาท คือผมบอกเลยว่าราคาเท่ากับอะไรวะใจฟิต อาร์ เอส อ่ะ
ใช่ราคาพอกับฟิต ไอ เอส เลยรถถูก
อืมเป็นรถที่น่าจับตาแล้วก็น่าใช้นะครับพี่ว่าในเมืองไทยมีมีเยอะไหม
น่าใช่ ที่ผมเดาผมว่าไม่ไม่เกินสามร้อยคันได้ไหมผมว่าสองสามร้อย
แต่ผมผมให้ไว้ได้มาร้อยถึงสองร้อยคันนะทำไมถึงรถรุ่นนี้คนถึงเอามาทำเป็นรถแข่งกันเยอะพี่
เออ ผมว่าด้วย body เก๋
ครับ
บางคนเห็นแจ๊สสองสามปีก่อนแจ๊สบีโอวิ่งกันเยอะผมว่า body เก๋แล้วไม่รู้ที่เขาพูดกันมันมันเลี้ยวดีกว่าด้วยอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับผมคุยกับพี่นัทที่ร้านทำเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแชมป์ลองเข้าโค้งเลยวิ่งมาสักร้อยห้าแล้วเข้าไม่ต้องเบรกเลยบอกพี่เอาเหอะพี่ลองผมไม่ลองแต่เขาบอกว่าเข้าดีเข้าดีกว่า
ครับ <laughs> แปลว่าแปลว่าแปลว่ามีผลเพราะว่ารถ circuit ที่ผมเห็นนะครับรถ circuit มีมีหลายคันแล้วตอนนี้ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อยากให้พี่บอกหน่อยว่าสำหรับคนที่เล่นรถรุ่นนี้อยู่หรือเล่นรถ Honda ไอ้ Honda ทุกรุ่นเนี่ยไม่ต้องกังวลพี่ขายอะไรบ้าง
ผมขายตั้งแต่ Civic อี จี อี เค อี จี หก อี เค ไนน์ ดี ซี ทู ดี ซี ไฟว์ เอฟ เอ็น ทู เอฟ ดี ทู CRZ ตอนนี้ถ้าเน้นๆเลยคือ เอฟ ดี ทู CRZ คือพวกนี้รถมันยังปีใหม่
ครับ
อะไรเมื่อยังพอมีให้ผมประมูลเยอะคันไหนราคาได้ผมดูแล้วราคาได้ผมซื้อมาขายแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรเลยครับถ้าจะเล่นพวกนี้ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ ครับ มีหมด
ผมมีทุกชิ้นมีทุกอย่างของผมมีทุกอย่างจริงคือบางทีเราหน้าร้านเราเก็บไม่ไหวครับเราต้องเก็บที่โกดัง
พี่ขึ้นไปดูมาแล้ว เออ ครับ เนี่ยอย่างเนี้ยมี อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่ใช่ป่ะพี่
ใช่อันนี้เป็น Honda Access ครับเป็นถาดยาง
ครับ
CRZ Best Seller เหมือนกันนะไม่แพแพงไม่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 ต้องกลัว
แพงไหมพี่ แพงไหมแพพงไหม เท่าไหร่เท่าไหร่
อันเนี้ยนะ
เออก็ได้คืนทันยังไม่รู้ราคาเลย
โอ้ สี่พันมีทอนครับ
นี่สี่พันบีทอน
สี่พันมีทอน
นะฮะ
อันนี้ไม่แพงราคาวันนี้ไม่แพงนี่กันศาสตร์
อันนี้ ครับ
CRZ พอๆกัน
ครับ
นี่มีอ่ะมีมี
แต่เขาต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามูเก็ตไม่ทำ
อ๋อแต่กันศาสตร์นี่ผมเสียดายมูเก้นทำให้รถแทบทุกรุ่นของ Honda แต่กันศาสตร์มูเก้นมูเก้นไม่ทำกันศาสตร์มูเก้น
ใช่ ไม่ต้องแกะหรอกพี่
CRZ อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคัดกันก็ได้ครับ
ก็เอาอันไหนพี่เลือกให้ผมดีกว่าเพราะว่าผมซื้อของพี่ทุกทีก็ให้พี่เลือกให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะ <laughs>
นะฮะที่ญี่ปุ่นคนใช้เยอะไหมรุ่นเนี้ย
เยอะ CRZ
เหมือนแจ๊สบ้านเรานะพี่นะ
โอ้อ่ะผมว่าแทบจะเป็นแบบนั้นเลย
ครับ
คือเห็นตามท้องถนนเลยทั่วไปเลยครับถ้ารถที่ญี่ปุ่นมีน้อยเนี่ยจะรถรถรถเก้าสิบที่เราเล่นๆกันบ้านเราซิ่งๆเนี่ยโหเหลือน้อยมาก
ตอนนี้อะไหล่พวกรถเก่าๆแพงขึ้นเยอะไหมพี่
ผมบอกเลยตอนนี้หนึ่งปีแค่หนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงนี้ช่วงปีที่แล้วของตอนนี้กับตอนนี้เทียบกันนะครับราคารถญี่ปุ่นขึ้นมาสองถึงสามเท่าบางรุ่นนะบางรุ่นถึงสี่เท่าผมบอกเลยว่า
โหดจัด โหดจัดนะฮะ
Evo เมื่อก่อน Evo ห้าเนี่ยผมซื้อคันหนึ่งให้ลูกค้าคันหนึ่งห้าหกสิบใบคือห้าหกแสนเยน
ครับ
ตอนนี้ขึ้นกันล้านกว่าเยน
คนเล่นเมืองไทยก็เล่นเมืองนอกก็เล่น
โอ้นั่นแหละมันตอนนี้ผมบอกเลยค้าขายอาจจะต้องต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับจะเล่นอืม
ต้องเข้าใจ พ่อค้าด้วย
ต้องเข้าใจนิดนึงคือพ่อค้าไม่มีใครอยากขายแพงครับผมบอกเลยไม่มีใครอยากขายเออไม่ไม่มีใครอยากขายของแพงเพราะขายของถูกเนี่ยลูกค้าก็มีกำลังซื้อที่ง่ายแต่ผมบอกเลยว่าที่เขามาขายแพงบางคนแบบตอนนี้ต้นต้นทุนมันสูงจริงๆ
อยากขายได้ทุกวันน่ะ ครับ ครับ
เขาขายแพงขึ้นแต่กำไรเขาไม่ได้มากขึ้นนะครับกำไรเขาน้อยลงนะ
ครับ
ผมบอกเลยทุกวันนี้กำไรเขาน้อยลงนะเพราะว่าเขาก็อยากจะได้เพื่ออยากจะค้าขายที่เอามาพ่อค้าบางคนมีตัดของของผมไม่ขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้คนไทยได้มีเล่นกันเขายอมซื้อแพงมีของเพื่อได้เล่นกันอยู่ตลอดไง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ทำแบบนี้จะไปรอรถจังผมบอกเลยว่า
ยาก
ปีหนึ่งเข้าคันหนึ่งได้ไหมบางบางรุ่นนะ
ก็ตอนนี้ Indie Shop ทำอะไรบ้างพี่
Indie Shop มีขายอะไรซ่อมรถ Honda เนี่ยขายอะไรกับซ่อมรถ Honda เนี่ยเป็นหลักเลยครับ อี จี อี เค ดี ซี ทู ดี ซี ไฟว์ อี เอส เอฟ ดี มีหมด CRZ
ช่วงล่างเครื่องยนต์
ทำหมด ครับทำหมดทำหมดแล้วก็ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำเสริมมาตอนนี้คือรับประมูลรถทุกรุ่น
body part ทั้งหมด ครับ
จากญี่ปุ่นถ้าพี่หารุ่นอะไรอยู่แบบไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถเยอรมันรถอังกฤษ Honda ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีหมดทุกรุ่นที่มีขายในญี่ปุ่นทุกรุ่นที่มีขายในเต็นท์หรือว่าในยิมประมูลผมซื้อได้ทุกที่ทั่วประเทศทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยครับผมซื้อได้ทุกที่คุณสนใจทักกันเข้ามาคุยกันได้เพราะว่าผมสามารถซื้อกดได้หมดแต่ละเราเราจะประเมินราคาที่ณตอนนั้นๆ
ครับ ครับ ครับ
ตอนปัจจุบันให้เออพี่ราคา
ประมาณนี้นะ
รุ่นนี้ประมาณนี้อยู่อ่า
ไหวไหมโอเคไหม
ถ้าพี่บอกว่าเออไหวเมื่อล่าสุดมีลูกค้ามาสั่งรถไปเขาไปถามที่อื่นมาห้าแสน
ครับ
มากดผมไปไม่ถึงสามแสนลูกค้า happy เลยเขาเขาตั้งงบมาสี่แสนว่าไม่เกินไม่เกินสักไม่เกินสี่แสนห้าผมบอกว่าเนี่ยมันประมูลผมว่าคันนี้มีโอกาสถูกนะพี่ซื้อเลยลองประมูลดูลองใส่ราคากันดูเขาตกลงปุ๊บเขาได้มายิ้มเลยครับ
ครับ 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 ครับ
ได้ถูกผมบอกเออพี่โชคดีของพี่แล้วโชคเข้าข้างครับ
ครับอยากให้พี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยพี่
ติดตามผมตอนนี้ผมมีติดตามได้ทางเดียวเลยคือ Facebook นะครับ Facebook คือชื่อ
ครับ
Indie Shop แล้วก็มีเบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สามเก้าเจ็ด ศูนย์สี่หกแปด ครับร้านอยู่ก็โชคชัยสี่ซอยเก้าสิบสองครับตอนนี้มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้
ครับ โทรสอบถามได้นะฮะก็ดูใน
โทรสอบถามได้
Facebook ก็ออกกวนส้นตีนหน่อยนะฮะก็มาพูดคุยก็จะดีหน่อยเพราะว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจนะฮะบางทีถาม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 เราลื้อมาแล้วมันไม่ซื้อเราโดนวันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบรอบสามสิบรอบ
<laughs> ครับ ถูกโอ้โหโดนเยอะวันหนึ่งผมโดนเยอะคือถ้ามาคุยกันหรือว่าสนใจจริงๆอะโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาเลยเนี่ยผมตอบได้เลยบางทีผมต้องขออภัยด้วยบางทีผมไม่ได้ตอบแชท
อืม ครับ
พนักงานเขาก็ไม่ค่อยรู้ราคาเขาตอบไม่ได้ถ้าลูกค้าว่างหรือว่าสะดวกเนี่ยโทรเข้ามาเลยผมพร้อมที่จะตอบเพราะการโทรศัพท์เนี่ยบอกเลย
ครับ ครับ
ง่ายสุดแล้ว
เพราะตอนแรกผมบอกเลยไม่รู้จักพี่ตานะตอนแรกบอกอุ้ยตีกลัวส้นตีนชิบหายมีแต่คนบอกว่าที่นี่แม่งกลัวส้นตีนนะฮะก็ลองมาสัมผัสดูพูดคุยกันเป็นเพื่อนกัน
กวนชิบเป๋ง <laughs> ลองดูครับ
นะฮะก็ลองมาดูผมไม่ได้บอกว่าที่นี่ดีนะแต่นี้สองสามคันแล้วมาที่นี่สองสามคันแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอารถมาทำนะพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ได้ลองดูเดี๋ยวพาชมดูอะไรเสริมเล็กๆน้อยๆ
ได้ครับ ได้ครับ
CRZ
ได้ครับ ก็ให้พี่ตะนะครับเมื่อกี้จะปิดคลิปแล้วแต่บอกเฮ้ยพี่ขอขึ้นมาดูของหน่อย
บอกว่าเล่น Honda นี่ต้องมาที่นี่เลย
คือผมบอกก่อนว่าถ้าคนไม่เห็นคุณค่านี่เตะทิ้งเลยนะไม่รู้ราคาแต่ที่เตะอยู่เหมือนทองคำนะ
เงินทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ครับมีหมดเลยมีทั้งแจ๊ส
ดูเดี๋ยว
จี ดี อี จี นี่นี่ CRZ ครับ
CRZ
อันนี้ไฟท้ายรุ่นไหนพี่
ไฟท้าย CRZ
ตัวเดียวกับผมป่ะ
ใช่ครับใช่เหมือนของพี่แหละเนี่ยมาดูโซนอะไร CRZ นี่นี่นี่
ครับ นี่คืออะไร CRZ นี่นี่ของผมแน่นอน
โซนนี้จะเป็นเก็บเก็บเก็บไว้นี่ของคุณเลยของพี่เลย
นะฮะสเกิร์ตข้างมูเก้น
กาบข้างมูเก้น CRZ
นะครับ
ที่มี นี่สเกิร์ตหลังกันชนอยู่ข้างล่างครับเนี่ยสเกิร์ตหลังมูเก้น
ครับ
นี่แท้ๆเลยจริงๆมันแพงกว่าของก๊อปนิดเดียวนะ
แบบพี่
ใช่พี่ไปเช็คเลยของก๊อปอะมันแพงกว่าของก๊อปนิดเดียวจริงๆซื้อเพราะว่ามือสองมันมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ
นี่นี่ผมชอบจริงๆผมชอบมากเลยอันนี้
สปอยเลอร์หลังอะนะ
เออผมชอบสปอยเลอร์หลังที่สุดเลย
ดูสวยหรูเรียบร้อย
ใช่ครับสปอยเลอร์หลังมันดูทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ผมว่ามันเริ่มดูเรียบร้อยเนี่ยนี่ก็ท่อ เจ เอส CRZ ท่อ
ครับ
เจ เอส ผมมี
มันออกคู่ป่ะพี่หรือออกข้างเดียว
ออกข้างเดียวแต่นี่ผมมีสองใบมีรุ่นหนึ่งเป็นไทเทเนียมรุ่นหนึ่งเป็นสแตนเลส
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่พี่
ไทเทเนียมก็สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ
แต่ สองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ถ้าเป็นสแตนเลส
จริงๆของมันก็ราคารับฟังได้นะ
CRZ เนี่ยจะมีข้อเสียนี่แหละตรง
เออข้อเสียเป็นไงพี่
ข้อเสียผมบอกแล้วมีมือเปิดเพราะประตูรถมันหนัก
ครับ
เวลาเปิดมัน
ชอบหัก
อ่ามันชอบหักกันครับแล้วก็ตู้แอร์ตู้แอร์บางทีแอร์มันไม่ค่อยเย็นบางทีตู้แอร์รั่วถ้าบางทีปล่อยน้ำยาขาดนานๆตู้แอร์จะรั่วง่ายครับรุ่นนี้แต่ตู้แอร์อะไรก็ไม่ค่อยแพงครับอะไรมีหมด
ครับ มีทุกอย่าง
ซื้อมาเป็นคันขายเป็นชิ้นครับไม่ต้องกลัวที่เนี้ยย่อยขายได้หมด
น่าจะมีประมาณห้าหกคันนะ
ได้ได้เกินครับ
เกินไหม เพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งประมูลมาใหม่ส่งให้ผมดูอยู่
เกินเมื่อวานได้มาสามคันน่ะ
ครับ ก็กูสบายแหละ มีที่พักพิงแล้วตอนแรกไม่รู้จะพักพิงที่ไหนก็ประมาณนี้พี่เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ผมเอามาให้ช่วยทำช่วงล่างให้หน่อยครับ
ได้ติดตามผมได้ฝากติดตามฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ก็ติดตามหน่อยแล้วกันในเพจครับก็อย่างที่บอกผมก็เองเป็นพ่อค้าคนหนึ่งเหมือนกันเวลาที่ถามอะไรแล้วตอบมันตอบเยอะอะมันอาจจะมีอารมณ์บ้างกวนตีนเป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่
<laughs> ก็รบกวนโทรแล้วกันถ้าสนใจจริงลองคุยกันเปรียบเทียบราคาได้หรือไปหาที่ราคาที่ไหนมาแล้วบอกรู้สึกว่าพี่อาจจะเปิด
โทรได้เลยโทรได้เลย
ห้าพัน ที่อื่น สี่พัน พี่ สี่พัน ได้ป่ะ
อ่าต่อมาเลยครับ
แล้วเปรียบเทียบกันว่าของเป็นยังไงผมเคยทำคลิปออกไปแล้วว่าที่อื่น สามพัน ที่อื่น หกพัน ต่างกันเพราะอะไรเราก็เอามาเปรียบเทียบแล้วก็เวทกันเราเอง
ถ้าอะไรที่ผมให้ได้ผมบอกไป หกพัน ที่อื่น สี่พัน ถ้าผมให้ สี่พัน ได้ผมก็จะให้ถ้าต้นทุนผมไม่แพงแต่ถ้าผมให้ไม่ได้ผมจะบอกว่าเออผมขอนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าเราต่อรองกันได้ครับราคาเราคุยกันได้
อืม ครับ เพราะผมต้องบอกก่อนว่าราคาพวกนี้มันมาเป็นคันมันไม่ได้มาเป็นชิ้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้นทุนเท่าไหร่แต่โดยประมาณประมาณนี้แพงบอกกันถูกบอกกันจะได้มันเกิดการซื้อขายจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายครับ
ใช่ใช่ ซื้อขายคุยกันครับมันค้าขายได้ของมีต่อรองราคากันได้อยู่แล้วครับ
ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ด้วยนะครับ Indie Shop ครับ
ได้เล่นกันครับขอบคุณครับ
แม่งนัดกูแล้วก็ไม่อยู่นะฮะบอกไปโกดัง ก็เอามาทิ้งไว้ให้ซ่อมครับก็เดี๋ยวเขาบอกวันจันทร์เริ่มทำวันนี้ฮะมารับรถเจ้า
ว่าอะไรครับ
CRZ ครับทำอะไรไปบ้างครับคุณตาครับ เดี๋ยวโดนสาวกน้ำมาตกกับบาล